รู้จักเทาไหมตัวเก่ง 2.9
ทุกคน วันนี้เรามาเช็ดน้ำไก่ผ้าหมาดกับนี่เทาตัวเก่ง นี่เจ้าเทาตัวเก่ง
2.9 มีตัวมาปั้มได้ไหม
นี่ เทา
เช็ดลงให้เช็ดลงให้แหวกเช็ดลง
นี่น้าก็กำกับอยู่ข้างๆนะคะ ทุกคน เช็ดลงแบบนี้ แล้วก็เช็ดปีก เทาตัวเก่งตัวนี้ อยู่ที่เมืองพิษณุโลก
หัวรอเนี่ย
เป็น แม่พันธุ์เป็นไส้ง่อน
ปนก๋อย
อมก๋อยอะไรนะ
ปนก๋อยปนก๋อย
ปนก๋อยไส้ง่อนแต่พ่อมันเป็น
ไทยก๋อย
ไทยก๋อย ทุกคน
มัดปีกกัดบาตีตัว
ตัวนี้มันไปชนมาแล้ว
3 ไฟแล้ว
3 ไฟ มันชนะการต่อสู้2 ไฟ
ยก1 ไฟ
แต่ยกไป1 ไฟนะบอกแบบนี้นี่คือวิธีการเช็ดน้ำไก่
จับเช็ดหน้าอย่างนี้เลย